แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่มีประชาชนมากราบสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นจำนวนมากค่ะแต่บริเวณเต็นท์นี้นะคะซึ่งเป็นเต็นท์ของกรุงเทพมหานครค่ะมีประชาชนนะคะมาเข้าแถวยาวเลยนะคะหลายคนค่ะซึ่งต้องนั่งรอนั่งรอเพื่อที่จะรอเข้าไปในจุดรอคอยสุดท้ายหน้าบริเวณประตู วิเศษชัยศรีนะคะก็จะอยากรับประทานเครื่องดื่มซึ่งตอนนี้นะคะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะมีภริยาท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะคุณวาสนาขวัญเมืองนะคะ ซึ่งท่านมาดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปด้านในนะคะไปพูดคุยกับภริยาท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันค่ะ บริเวณเต็นท์ของกรุงเทพมหานครนะคะก็จะมีบริการเรื่องเครื่องดื่มค่ะเครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็ท่านภริยาผู้ว่านะคะก็จะดูแล ประชาชนอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ <laughs> เจริญธรรมค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะค่ะ
วันนี้พี่น้องประชาชนเป็นไงบ้างคะ
วันนี้เหรอคะเป็นอีกวันหนึ่งซึ่งคนเยอะมากหลังจากเมื่อคืนนี้ที่เขาบอกประมาณห้าหมื่นแปดนะคะก็วันนี้ก็น่าจะประมาณสัก ห้าหมื่นขึ้นนะคะ วันนี้
ช่วงนี้แค่ช่วงเช้าก็ห้าหมื่น
ไม่ค่ะหมายถึงว่าโดยภาพรวมทั้งวันนะประมาณห้าหมื่นนะคะ
เห็นท่านภริยาผู้ว่าเนี่ยมาอยู่ทั้งวัน ทั้งคืนต้องบอกทั้งวันทั้งคืนด้วยห่วงใยอะไรตรงไหนบ้างคะเท่าที่เราประสบพบมาอย่างเงี้ย
คือณตอนนี้ก็คือเรื่องอาหารนะคะเพราะว่าประชาชนมาเยอะมากเนี่ยแล้วก็ปัญหาก็คืออาหารเริ่มเริ่มที่จะน้อยลง แรงในการผลิต ก็เริ่มถอยลงเพราะว่าคนเฉพาะ walk in เข้ามาทั้งหมดเนี่ยประมาณวันละแสนกว่าคน ซึ่งเขาจะต้องแจกสามมื้อก็ตกสามแสนแล้วก็ เราคิดว่ากำลังผลิตตอนนี้เราเริ่มมีปัญหานิดหน่อย เรา
ส่วนที่ยังขาดแคลนเท่าที่ท่านมองอยู่เนี่ยค่ะมันยังมีขาดแคลนส่วนไหนบ้างคะ
ก็แทบจะทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็น ผัก เนื้อสัตว์ หรืออุปกรณ์ในการปรุงทุกอย่างตอนนี้เราเริ่มขาดไปเยอะ แม้แต่ที่วอลเลนเทียของธรรมศาสตร์ก็เริ่มน้อยลงและตอนนี้น้ำก็เริ่มหายากขึ้น เพราะว่าประชาชนเยอะขึ้นนะคะ คือกรุงเทพมหานครเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ก็ขอน้ำมา สามหมื่น ขวด แค่วันเดียวก็หมด แต่เราก็พยายามประสานทุกหน่วยทุกภาคหน่วยค่ะที่จะเอามาให้พี่น้องประชาชนได้ให้มากที่สุด เพราะว่าท่านผู้ว่ามีความห่วงใยใน คนที่มาสักการะพระบรมศพมากเหลือเกิน ท่านผู้ว่าจะพยายามประสานทุกภาคหน่วยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อ จะเอาสิ่งของมาบริการกับพี่น้องประชาชนให้มีความสุขที่สุด แล้วก็ให้สะดวกสบายที่สุด แล้วก็ให้ได้รับการอิ่มท้องมากที่สุด อย่างกาแฟเนี่ยเราก็ไปเดินมาสำรวจมาเขาบอกว่าประชาชนบอกหิวอยากทานกาแฟที่ไหนมีขายบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยจัดขึ้นมาว่าเออเราจะทำกาแฟให้พี่น้องดีกว่า เพราะบางคนเนี่ยมาตั้งแต่ตีห้าของอีกวันหนึ่งมาครบยี่สิบสี่ชั่วโมงสามสิบกว่าชั่วโมง ซึ่งมานั่งคอย คือเขามีความอดทนแล้วก็มีความจงรักภักดีต่อ พ่อหลวงของเรามากจนบางครั้งเราถึงกับน้ำตาไหลทุกครั้งที่ได้คุยกับเขา เพราะฉะนั้นเราก็จะทำในสิ่งนี้ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่เห็นนะคะประชาชนเนี่ยไม่ได้น้อยลงเลยใช่ไหม
ไม่น้อยลงมีแต่มากขึ้น เมื่อก่อนนี้ประมาณ สามหมื่น แต่ณวันนี้ ห้าหมื่น กว่า แล้วคิดว่าจะมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปก็คงจะมีสวดสองรอบ ประชาชนก็จะมีโอกาสได้เข้าไปสักการะมากขึ้น มีเวลามากขึ้น คนก็อาจจะถึง หกหมื่น นะคะ
สิ่งที่ท่านเห็นแล้วประทับใจประชาชนตรงไหนบ้าง
ความจงรักภักดีและความอดทน คนแก่คนหนึ่งเนี่ยนะ บางคนเนี่ยสามารถคอยได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไปอ่ะ อายุ แปดสิบ นะคะ แล้วเราถามท่าน ท่านเป็นไง ท่านบอกยังไง ท่านก็จะคอย เพราะว่าในหลวงทำให้ท่านมากมายเหลือเกิน เราก็รู้สึก ตื้นตันใจ
แล้วตัวท่านล่ะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนเพราะว่าแล้ว
คือ คือสำหรับเราเนี่ย ไม่มีคำว่าพักผ่อนอะไรอยู่แล้วค่ะ เรายินดีที่จะทำในสิ่งนี้ และเป็นความภูมิใจของครอบครัวเราด้วย พอพูดถึงในหลวงแล้วชอบร้องไห้ พอพูดถึงในหลวงแล้วชอบร้องไห้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง